ลัคกี้มาสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะว่าลัคกี้เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย เพราะว่ายังดูไม่ออกนะคะ แต่ว่า <coughs> น้องมีชื่อว่าลัคกี้ก็แล้วกันนะคะ เอ่อ กลับจากโรงเรียนก็รีบมา ให้อาหารเด็กๆตามรายทางทุ่งนาแล้วก็รีบมานะคะ รีบมาดูลัคกี้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องก็อยู่ในกรงปกตินะคะ แต่พอเห็นเราเขาก็อยากออกกรงมากนะคะ อยากออกมาเล่นนะคะ เขาอยากออกมาเล่น น้องก็ไม่ได้ดูเฉาแล้วนะคะ น้องก็เริ่มปรับตัว แต่ก็ยังกลัวพี่ๆอยู่นะคะ กลัวพี่ๆอยู่ เป็นเขานั่นแหละกลัว แต่ว่าพี่ๆเขาไม่ทำอะไรเขาหรอกค่ะ แต่ แต่ตัวเขากลัว เขาระแวงนะคะ ก็เมื่อวานนี้ที่ไป ไปเจอน้องนะคะ นุกก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะ ถ้านุกไม่จูงขาวนะ นุกก็จะไปเอาน้องมาได้อยู่นะคะ ที่นุกบอกให้น้องว่า ข้ามมา ข้ามมา ข้ามมาหาแม่เนี่ย คือก็ไม่รู้นุกจะทำยังไงเนาะ มือนึงก็จูงขาว ถ้าเกิดว่าปล่อยขาว ขาวก็จะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่าขาวจะข้ามไปหาน้องแมวกับนุก มันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า นุกไม่ได้ ไม่ได้กลัว เอ่อ คลองตรงนั้นที่จะข้ามไปหาน้องนะคะ ไม่ได้กลัวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราจูงโซ่ขาวอยู่นะคะ ถ้าไปคนเดียวก็ไม่ได้คิดกังวลอะไรนะคะ ก็จะเอาช่วยน้องมา แต่น้องก็ฉลาดตรงที่เขาไม่ เขาไม่วิ่งหนีคนนะคะ เขาไม่วิ่งหนีเรา แต่ เออ ก็ไม่แน่นะคะ ถ้าไม่ใช่นุก ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะวิ่งหนีก็ได้ เพราะว่าหรือว่าเรามันดวงชะตามันถูกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เขาไม่วิ่งหนีเลยนุกก็งงเหมือนกันนะคะ เขาพยายามเดินหาที่ที่เขาจะข้ามมาได้นะคะ พอดีตรงนั้นมันเป็นน้ำตื้นแล้วมันมีพื้นดินขึ้นมา แล้วมีต้นหญ้าอะไรให้เขาเดินข้ามมาหานุกได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงได้มาเดินข้ามมาพอดีเลย ไม่งั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงจะ เพราะว่ามือน่ะมันจับโซ่ขาวไว้อยู่นะคะ เพราะว่าพาขาวไปเดินนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่อยากจะเล่า เขามีหมัดนะคะ เขามีหมัดก็ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ วันเสาร์ว่าจะยังไงนะคะ เขาก็เริ่ม เริ่มเล่นนะคะ เริ่มเล่นแต่ว่าอันนี้ก็แม่แม่รุ่นนี้เป็นรุ่นแม่เขาแล้วล่ะค่ะ คงไม่ใช่พี่ละ แม่เฟื่องกับพี่น้องเขากับพวกแมวยายนั่นแหละค่ะ กลางคืนก็จะอยู่ตรงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ เปิดไฟ เปิดไฟให้เขาก็เล่นกัน ไอ้เฟื่องนี่หยอดเข็มหมัดให้เมื่อกี้นะคะ เพราะว่าได้ยาบอดไลน์มาเพิ่มก็ เขาเพิ่งหายดี เขาเพิ่งหายดีจากแผลเขาหายแล้วก็เลยหยอดให้เขานะคะ หยอดเกือบหมดแล้วล่ะค่ะ อันนี้เข้ามาหาเด็กในบ้านนะคะ เด็กในบ้านก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เด็กในบ้าน สีนินนะคะ สีนินนอน วันนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวนุกจะไปเคลียร์ <laughs> เด็กๆกระบะทรายอะไรในบ้านก่อนนะคะ แล้ว พรุ่งนี้ก็ต้อง พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าอีกนะคะ นี่สีทอง สีทองของเราผู้น่ารัก นี่ พากันนอนพากันกินอิ่มนะคะ เจอรี่สุดหล่อ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ